ตัตสัพพะาวโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทโธตัสสัพพะฆาวโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทโธตัสสัพพะฆาวโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทโธตัสสัพพะฆาวโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทโธ นมโมพุทธายะพระพุทธเตรัตัญยานมณีมพระศีสหัสสุธรรมะพุทธโธคำโม,มงสังคโฆยะาาธาพุทโมนะพุทธบูชาคัมมาบูชาสังฆบูชาอคีทานังวรังคันทังสิวดีจม,มาเอรังอหังวันธามิทูระโต อาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพะโสพุทธะธรรมะสังฆะปูชจามินัมโมพุทธายะพระพุทธเตยรัตนญาณมณีพระศีสหัสสัสุธรรมาพุทโธคัมโมสังโฆยะธาพุโณนะพุทธะบูชาพะมาบูชาสังฆะบูชาคีธานังวรังคันทังสิรีจมาติรังอาหังวันทามิตา อาหังวันทามิตาตุโยอาหังวันทามิสัพพะโส สังฆาปูชมีนับโมพุทธายะพระพุทธเตระรัตน์นิยามมีพระศีสหัสสาสุธรรมาพุฑโธธรรมโมสังโฆยะาภูโมนะพุทธาบูชาัมามาบูชาสังฆาบูชาคีธานังวรังคันทังสิวลีจามาธังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธคัมมีสังฆบปูชมีนับโมพุทธายะพระพุทธเตระรัตน์ นิมพัสสิสหัสสะสุธรรมาพุทโธคำโมสังโฆยตธาพุโมนาพุทธาบูชาคำมมาบูชาสังคาบูชาคีทานังวรังกันทังสิริจะมาตรังอาหังวันทามิตุระโตอาหังวันทาติทาุโย อาหังวันทามิสัพพโสพุทธาธัมมะสังฆปูชามินับโมพุทธทยะพระพุทธทเตระนียามณีพระศีสหัตสาสุธรรมะพุดโธธรรมโมสังโฆยะธาพุดโมนะพุดทาบูชาขมามาบูชาสังฆาบูชากีธานังวรังคันถังสิรีจะมาเทรังอาหังวันทามิทูระโตอาหังวันทามิพาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสภุดตะธรรมะสังฆบู โชมินำโมพุทธายพระพุทธไตยรับนยามณีพระศีสหัสสสุธรรมาพุทโธคมโมสังโฆยะถาพุทโณพุทถาบูชาคัมมาบูชาสังฆบูชากีทานังวรังทันทังสิริจะมากรัง อาหังวันทาติทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุททักัมาสังคัปูชมินะโมพุทธายะพุททักปรถในนิมพัทสิสหัสสสุธรรมะพุทโธคัมโมสังโฆยะาพุโตนะพุทธาบูชาธรรมาบูชาสังฆาบูชาคีธาลังวรังกันทางเสียนีจะมาตรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทา อาหังวันทามีสัพพะโสูู้ทักคัมาสังคบูชาม่น้มโมพุทธายะพระพุทธเตระนัยานมณีรัตศีสหัสสะสุธรรมาพุทโธคมอมสังโฆยะธาพุทโะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขีธานังวรังคันทังสิวีจะมาตรังอาหังวันทามีธุระโตอาหังวันทามี ท้าตุโยอาหังวันทามิสัพพสูพุทธคัมมาสังคัปูชมิน